เนี่ยค่ะ งัวงามคู่อีกแล้ว งัวงามคู่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใส่สองดอกพุ่น สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาจอบเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้า ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อช่องจัสมินพาเพลิน ก็ผ่านกดแล้ว ซอยเบิ้ง นางขายยาให้ด้วยค่ะเด้อ มาค่ะมาเก็บกันเลยค่ะ เห็ดเกาลัก เจอแล้วจ้ะเจอแล้วจ้ะ งัวงามคูพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ย นี่ งามเลย มาอีกแล้วจ้า ได้ปะนี่ คือสิบ่ได้ เบิ่งขาดู ได้แต่ขาจ้ะ ได้แต่ขา อันนี้อยู่ไหน อึบ อุ้ยมีแฝดนำ มีแฝดด้วย แฝดนี่คือสิกินบ่ได้หรอเฝ้าน้ำ ห้าหนาห้าหนาอย่างนี้ คือเป็นแม่พญาอ้างลางเนี่ย ได้บ่เนาะ อุ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ โอ้ยขาก็บ่ได้อ้าวนอนต่อซะยายเอ้ย พี่น้องค่ะ วันสิบ่ได้ฟิวนี่อีกแล้ว แม่แม่ แม่ค่ะ เบิ่งดู มาอีกรอบแล้วจ้า ไม่อย่างมาหักคอไว้ นี่ นี่ค่ะ อย่างมาหักคอไว้ปะนะ อืม ขาอยากเน่าน้ำแล้วเด้อจ้ะ ขาอยากเน่าน้ำแล้ว เดี๋ยวจังไปซ่อมอีกเทียนึง อืมดอกอันนี้คือสิบ่ได้แล้วล่ะคือ หรือจังใด บ่ได้แล้วค่ะ หอยแมงกินเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตปาดถิ่มเลยเพราะว่า จักแมงอย่างมาเลียเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปตัดใส่ดอกพุ่น บุไปใส่ บุไปตรงไหน บุมาตรงนี้แล้วกัน เนี่ย เห็นไหม สวยสวย เอาไม่อย่างนี้ โอ้ยแฝดสยามติ โอ้ยขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อขอโทษเด้อไม่ได้ตั้งใจ หากนี่เป็นกระดันเด้อค่ะเด้อ สวยๆจ้า เฮ้ยพุ่นดอกหนึ่ง ตุปุติปิ ค่ะพุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาดอกนั้นมาตัดใส่ดอกนี่ โอ้ยไม่ทางหู ต้นโอ้ยตุอยู่ งัวงามคู่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดออกเด้อค่ะเด้อ อมน้ำแล้ว ตุอุติอิจ้า โอ้ย บ่ได้แล้วให้เรานอนต่ออยู่นี่ซะ โอ้ยเน่าหมดพี่น้องค่ะ อืมเนี่ย ตัดจังซี่แล้วล่ะ อมน้ำเน่าน้ำ โอ้ยวงเนี่ยนอนลางง่างลิงงิงอยู่กัน โทษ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  ดอกสิได้บ่ คือเปลือเปเตอร์ท่านี่ อึบ โอ้ยพอได้แล้วค่ะ นอนต่อยแล้วเป็นเชื่ออยู่นี่แหละ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่อย่างเครียดจะรูจะลีทางคุณเนี่ยค่ะ ง่วงงามคู่อีกแล้ว ง่วงงามคู่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใส่สองดอกพุ่น พอสองดอกทางพุ่นไปเอาใส่กันยังตัดขาพร้อมกันค่ะ ว่าสิคมหนีเบิ่งนะ เป็นไรแล้วนี่ โอ้ยเน่าน้ำแล้วค่ะ นี่แหละ ผลของการอยู่ในมอสโดนนี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งตัวปูอยู่ โอ้ยพูนดอกหนึ่งบ้านนี่ นี่ แหน่บ้างแหน่ ตัดยากค่ะไปตัดด้วยกันปะ มามาตัดขาใส่กัน กระตาข่อยกระซ้ำบ่ตัดขาละ หมุนเอ เล่อยู่อ้าวในดอกงามๆนี่ อันมาหมุนป้าสน ไปสนนั่น ใบสนนั่นเฮียครับตาอยู่ อืม ตุปุติปิ ว่ามันย้ายตาบัด ไปจัดมีอะไร ใส่ไหมอุ้ย เน่าน้ำแล้วอีพ่ออีแม่คอย ปุกเนี่ย สิได้ดีงามๆซะ มึงเนี่ยค่ะ เอา งาไม้ก็ได้นะ พุ่นดอกหนึ่งเท่าแล้วดอกนั้น โอ้ยดอกนี้ก็บ่ได้แล้วค่ะ ขาก็เน่าเบิ่งเนี่ย เอานอนต่อใส่ยาย เนี่ยคุณ สามกษัตริย์ มีอย่างทางคุณ มีแต่นอนนักเลงข้างล่างเนี่ย ไปต่อจะตัดในนี่ว่าไรมันหก โอ้ยเดี๋ยวเห็นเห็ดผู้วูพะนะ เอาได้ปะนี่ ผู้วูพะนะ บ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ ไม่ได้แล้ว โอ้ยบ่ได้แล้วค่ะนุ่มลุบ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 แล้ว เราเห็นไกลๆกันสิได้ว่ามึงแน่มึงแน่เดี๋ยว ขอหมุนออกไปนะโอ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ คุณนอนจงงงจงงิ่ง เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งลายตานะ ขอหมุนออกมาก่อน คุณน่ะ โอ้ยเถ่าแล้วพี่น้องขาบางเนี่ย หัวงามคุยเราอยู่นี่ซะ อันนี้เด้ อันนี้เด้ได้ไหมอุ้ยอันนี้ก็เท่าแล้วค่ะ เท่าแล้วเท่าแล้ว ดู อันนี้ได้ไหม โอ้ย โอ้ยเบิ่งอันนั้น เดี๋ยวสิไปเบิ่งขามันอยู่ สิได้บ่นะ เอออันนี้ได้ได้โอ้ย ดอกน้อยไปมันแมงกิน ได้ไหมขานี่ โอ้ย งาไหม้ก็มาค้ำคนไว้เนาะ โอ้ยขาได้ขาได้เออ แม่ ขาแน่นตึกเลยค่ะ โอ้ยปูปูพะนะ สมาหมูบตุบพูบอยู่ ป้าจากให้พี่น้องเห็นซื้อดอกค่ะ มึงเนี่ยขากระสิบได้แล้วล่ะ อุ้ยคือแกนแกนอยู่ค่ะ แกนแกนอยู่ค่ะเดี๋ยวไปชันสูตรเบิ่งก่อน นั่นบ่มีหอยโอ้ย เดี๋ยวเอาไปนี่ก่อนเสร็จแล้ว เนี่ย เห็ดตูพูบอยู่ ไม่มีลูกไม่มีหลานติ หันมาทางนี้ก่อน แม่นอย่างนี้ได้บ่เนี่ย ได้แต่ขาอีกละ หัน นี่ยังไง เอาโอ้ยเนาะ เจเป็นตัวตะของ อุ้ยเท่าแล้ว นี่ค่ะ ห้อยไผ่ว่ามาตัดเอา โอ้ย ขาว่ามาทางเฮาแล้ว เดี๋ยวจะตัดใส่กัน นี่ดอกหนึ่ง ผุนดอกหนึ่ง เอาดอกนั้นก่อน ได้บ่ค่อย บุบุบะบะพะนะ โอ้ยเป็นแต่ได้บ่เนาะ เป็นแต่ได้บ่ เหลืองค่ะ หนอนเด้อค่ะพวกนี้ เน่า ดอกก็บ่ได้แล้วค่ะ อยู่ในน้ำโอ้ย อยู่ในหญ้าโดนว่าสิว่า นี่ดอกงามๆเน่าหมด อันนี้ก็บ่ได้แล้วนะพุทธ ไปจ้ะ ขาผู้เป็นมาทางเอา ดอกนี้ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เอายาก เอฟเอาลายตานะ มันเอายาก พุ่นดอกหนึ่งที่ทางพุ่นโอ้ตายตายตาย อยู่ในนี่ อยู่โอ้ยนั่น อยู่ในหญ้าโดนเน่าน้ำ ไปต่อจ้ะ สวยงามอล่างจางจ้ะ เอาไม่อย่างอยู่ทางหลังคอยนี่พี่น้อง สมาเอเล่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ดูสิ เอ็นนี่อะไร ทำไมมาตะปุติปิ เป็นแล้วเบาได้เด้ เจ้าของโอ้เซลม เจ้าของเจอเห็ดงาม เว้าได้ค่ะเว้าได้ อันนี้อันนี้พอได้แล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้แล้วได้แต่อันนี้ เนี่ย ขายาวๆ ชันสูตรสิ เออ ได้ได้ ไม่ไม่เมง โอเค เห็ดที่เราได้เนาะค่ะเนาะเห็ดเราได้มือนี้สวยสวยงามงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะงามงามพี่น้องค่ะ